ท่านผู้ชมช่วงนี้เนี่ยราคาทองคำพุ่งกระฉูดจริงๆนะครับคำถามคือเอ๊ะทองคำสำคัญยังไงทำไมมันมีราคาสูงมากนัก เอาเฉพาะในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยโอ้โหทองคำไทยนี่พุ่งขึ้นไปแต่ ห้าหมื่น กว่าแล้วนะครับทองคำต่างประเทศอย่าง Gold Spot เนี่ยขึ้นไปแต่ สามพันสี่ร้อย กว่า ออนซ์ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับตลาด Gold Future นะครับ ก็ขึ้นไปแตะ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เช่นเดียวกันแนวโน้มพุ่งกระฉูดอีกต่างหากโดยที่คำถามคือแล้ว เราควรลงทุนไหมหรือทำไมทองคำมันพุ่งกระฉูดแบบนี้ทำไมมันมีราคาสูงจัง จำไว้ง่ายครับเอาแบบ basic พื้นฐานเนี่ยท่านที่อาจจะไม่ค่อยเคยลงทุนไม่เป็นไรรู้ง่ายๆว่าทองคำมันเป็นทองคำมันเป็นแร่หายากนะครับเป็นที่นิยมของมนุษย์ของคนเราเนี่ยมาเป็นระยะเวลาช้านานแล้วนะครับความสวยงามของเขาความมันวาวของเขาความคงทนของเขาความไม่เป็นสนิมของเขานะครับ ทองคำที่ถูกใช้เป็น เป็นเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศนะ นะครับ แล้วแน่นอนว่าจำไว้เลยนะครับว่าทองคำทุกๆการลงทุนทุกๆสินทรัพย์เนี่ย ทองคำเนี่ย เขาจะราคาขึ้นทุกครั้งที่มีข่าวลบๆที่เกิดขึ้นกับโลกใบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสงคราม สงครามขนาดกลางสงครามขนาดใหญ่สงครามรัสเซียยูเครนเมื่อก่อนสงครามอ่าวเปอร์เซียนะครับสงครามอิสราเอล เอ่อ โรคระบาดนะครับข่าวลบข่าวร้ายจำไว้นะข่าวลบข่าวร้ายโรคระบาดโควิด สิบเก้า เอ่ยโรคนั้นโรคนี้เอ่ยซาร์สเอ่ยไข้หวัดนกเอ่ยต่างๆเนี่ยนะครับหรือ ความทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างประเทศในเชิงการค้ามิติทางการค้าเช่นนโยบายภาษีทรัมป์เนี่ยนะครับกลายเป็นสงครามการค้าที่มีความผันผวนและความไม่แน่นอน ในตลาดเงินตลาดทุนสูงมากระบบเศรษฐกิจมันปั่นป่วนสูงพวกเนี้ย พวกนี้จำไว้ว่าเวลาเกิดข่าวลบๆทั่วโลกเนี่ย ความที่ทองคำมันมีความน่าเชื่อถือสูงความเชื่อมั่นสูงมีสภาพคล่องสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ ในทันทีแบบนี้นะครับมูลค่ามันสูงเนี่ย มีความชัวร์ความเชื่อมั่นสูงเนี่ยแน่นอนแหละครับเมื่ออะไรที่มีความชัวร์สูงสูงเนี่ยเมื่อถึงความปั่นป่วนความไม่แน่นอนเกิดขึ้นบนโลกใบนี้เงินครับเงินมันจะพุ่งเข้าหาทองคำจำไว้นะง่ายๆแบบนี้เลยเงินมันก็จะพุ่งเข้าหาทองคำทำให้ทุกครั้งที่มีข่าวลบข่าวน่ากังวลใจ ข่าวน่าพะวงนะครับสงครามสงครามราคาทองคำจะขึ้นสูงแบบนี้นั่นแหละครับ มันจะสวนทางกันนะถ้าเกิดเศรษฐกิจดีๆหน่อยแล้วก็ไม่มีข่าวลบมีแต่ข่าวบวกเศรษฐกิจพุ่งๆนะครับ อัตราดอกเบี้ยค่อนข้างสูงหน่อยอย่างเงี้ย นะครับ เงินเนี่ยมันก็จะไหลไปตามสินทรัพย์หรือว่าการลงทุนตลาดเงินตลาดทุนตลาดทุนต่างๆตราสารหนี้ตราสารทุนต่างๆก็ว่ากันไปมันจะกระจายไปมันก็ออกจากทองไปออกจาก safe zone ไปแต่ทองมันคือ safe zone นี่แหละครับอันนี้เอาแบบง่ายๆเนี่ยนี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกครั้งที่มีข่าวลบข่าวใหญ่ข่าวลบทองคำถึงราคาขึ้นแบบนี้ส่วนช่วงนี้เนี่ย เก็งกำไรรายวันเนี่ย แล้วแต่ท่านจะตัดสินใจนะแต่ไม่แนะนำนะเอาจริงๆนะ